มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เพิ่มแนวทางการสอนสำหรับอาจารย์ รองรับการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพในสถานการณ์โควิด สิบเก้า จากสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้จัดแนวทางการเรียนการสอนในภาคการศึกษาที่ สามทับสองห้าหกสี่ ออกเป็น สอง รูปแบบ โดยอาจารย์สามารถเลือกรูปแบบการสอนได้ตามความเหมาะสมของรายวิชานั้นๆ สำหรับรูปแบบการสอนดังกล่าวประกอบด้วย รูปแบบที่ หนึ่ง อาจารย์ต้องสอนพร้อมกันทั้งรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ การสอนในลักษณะนี้ อาจารย์สามารถสอนได้ตามตารางเรียนในแต่ละรายวิชาของทุกตึกของมหาวิทยาลัย โดยใช้โปรแกรม Zoom หรือโปรแกรม Microsoft Teams ร่วมกับกล้องเว็บแคมที่ติดตั้งไว้ในห้องเรียน โดยโปรแกรม Zoom และโปรแกรม Microsoft Teams จะบันทึกการสอนโดยอัตโนมัติ อาจารย์สามารถดาวน์โหลดและบันทึกการสอนได้จากโปรแกรม Zoom เมนู Recording โดยใช้ Username และ Password ที่ใช้ในการสอนคาบนั้นๆ โดยจะต้องดาวน์โหลดภายใน สิบสี่ วันหลังจากทำการสอน โปรแกรม Microsoft Teams อาจารย์สามารถดาวน์โหลดข้อมูลและบันทึกการสอนได้ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ออฟฟิศ ดอท คอม โดยใช้ Username และ Password ที่ได้รับจากศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัล หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เจ็ด ห้า หก เจ็ด สาม สี่ ห้า ห้า ส่วนรูปแบบที่ สอง อาจารย์ต้องการบันทึกการสอนแบบออนไซต์ แล้วนำบันทึกการสอนไปใช้สอนแบบออนไลน์ทีหลัง รูปแบบนี้แต่ละอาคารจะมีการบันทึกการสอนที่แตกต่างกัน สำหรับห้องเรียนที่อาคารสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ อาจารย์สามารถใช้กล้องเว็บแคม และอุปกรณ์บันทึก AverMedia ที่ติดตั้งไว้ในห้อง โดยอาจารย์ต้องเตรียมอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลที่รองรับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ มาเอง หรือยืมจากเจ้าหน้าที่ประจำอาคาร เพื่อนำมาต่อเข้ากับอุปกรณ์บันทึก AverMedia เพื่อบันทึกการสอน โดยไฟล์วิดีโอบันทึกการสอนมีขนาด สี่ กิกะไบต์ต่อ หนึ่ง ชั่วโมง อาคารเรียนรวม หนึ่ง สาม ห้า และ เจ็ด อาจารย์ที่สอนสามารถใช้กล้องเว็บแคมที่ติดตั้งไว้ในห้องเรียน และบันทึกการสอนโดยใช้โปรแกรม Nexis โอ บี เอส Studio หลังจากอาจารย์สอนเสร็จสามารถดาวน์โหลดบันทึกการสอนได้จากเซิร์ฟเวอร์ของศูนย์บรรณสารได้ภายหลัง รายละเอียดของเซิร์ฟเวอร์จะอยู่ที่คู่มือบนโต๊ะสอน หรือเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษา ห้องเรียน Advanced Smart Classroom อาคารสถาปัตย์ อาจารย์ที่สอนชั้น สาม ซึ่งมีจำนวน สอง ห้อง การสอนจะถูกบันทึกลง พี ซี โดยอัตโนมัติ อาจารย์สามารถนำสำเนาจากเครื่อง พี ซี ไปใช้งานหลังจากสอนเสร็จ ส่วนอาจารย์ที่ต้องการสอนแบบใช้ภาพการสอนแบบมุมกว้าง อาจารย์สามารถยืมอุปกรณ์ กล้องมุมกว้าง ซึ่งถ่ายได้ สามร้อยหกสิบ องศา ผ่านการควบคุมจากรีโมท พร้อมขาตั้งได้ที่ ฝ่ายงานบริการโสตและทัศนูปกรณ์ ศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษา ชั้นหนึ่ง หรือติดต่อที่เบอร์ สามสามหนึ่งสี่ สำหรับอาจารย์ที่ต้องการสอนโดยใช้ iPad หรือมือถือ และต้องการบันทึกการสอนในระบบคลาวด์เพื่อนำมาแชร์ต่อให้กับนักศึกษา อาจารย์สามารถยืมอุปกรณ์ Swivl Robot สำหรับบันทึกการสอนในลักษณะนี้ ได้ที่ฝ่ายงานบริการโสตและทัศนูปกรณ์ ศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษาได้เช่นกัน เมื่ออาจารย์ได้รับไฟล์บันทึกวิดีโอการสอนแล้ว อาจารย์สามารถอัปโหลดวิดีโอการสอนผ่าน YouTube Channel ส่วนตัว และนำลิงก์วิดีโอไปโพสต์ใน e-learning Google Classroom หรือ Facebook Group และช่องทางอื่น ๆ ที่อาจารย์ทำการเรียนการสอนของรายวิชานั้น ๆ และสำหรับอาจารย์ที่ต้องการเรียนรู้การใช้งานโปรแกรมบันทึกการสอน เช่น โปรแกรม Nexis โอ บี เอส Studio โปรแกรม AverMedia หรือโปรแกรมอื่น ๆ ในการจัดการเรียนการสอน อาจารย์สามารถติดตามตารางการฝึกอบรมได้ที่เว็บไซต์ ศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษา ตามลิงก์ด้านล่าง ทั้งนี้หากต้องการแจ้งหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง จะได้รับการบริการอย่างรวดเร็ว เศรษฐวุฒิเทพแก้ว ซี อี เอส News รายงาน